นะคะการใช้ สามจี ของคนไทยคงจะคึกคักมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบรรดาโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือค่ายต่างๆต่างก็ทยอยเปิดให้บริการ สามจี อย่างเป็นทางการเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เอ ไอ เอส ก็ประเดิมเป็นเจ้าแรกพรุ่งนี้จะตามมาด้วย True แล้วก็วันถัดไปก็จะเป็นทางด้านของ ดี แท็ก ค่ะมาลองดูนะคะสถานีฐานค่ะซึ่งทั้งหมดในเวลานี้จะมีอยู่ประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ สถานีด้วยกันนะคะก็จะเป็นสถานีฐานของ เอ ไอ เอส จำนวน สามพันห้าร้อยสิบสอง สถานี ดี แท็ก หนึ่งร้อยสามสิบ สถานีและ True Move แปด สถานีค่ะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะจะมีการติดตั้งฐานทั้งหมด หนึ่งพันสิบเจ็ด สถานีปริมณฑล ห้าร้อยเจ็ดสิบหก สถานีภาคกลาง สี่ร้อยเจ็ดสิบ สถานีภาคเหนือ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สถานีภาคอีสาน สองร้อยเก้าสิบสี่ สถานีภาคใต้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด สถานีภาคตะวันออก ห้าร้อยสิบเอ็ด สถานีและภาคตะวันตก สามสิบสาม สถานีด้วยกันค่ะสำหรับการที่จะมาใช้ระบบ สามจี นะคะคุณผู้ชมหลายคนยังเข้าใจว่าระบบนั้นจะมีการปรับอัตโนมัติจาก สองจี เป็น สามจี แต่จริงๆแล้วผู้ใช้บริการไม่ว่าจะใช้ค่ายมือถืออะไรก็แล้วแต่ค่ะก็จะต้องมีการไปลงทะเบียนนั้นๆ โอเปอเรเตอร์เองอาจจะมีการส่งข้อความมานะคะว่าขณะนี้จะมีการเปลี่ยนเป็นระบบ สามจี แล้วถ้าหากว่าลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนก็จะต้องทำตามขั้นตอนต่างๆค่ะที่ทางค่ายมือถือนั้นได้กำหนดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มดอกจันไปที่หมายเลขแล้วก็จะมีการเซตตั้งค่าต่างๆเป็นต้นนะคะคุณผู้ชมถามว่าถ้าหากเราจะไม่อยากใช้ สามจี จะทำได้ไหมค่ายมือถือแต่ละค่ายก็บอกว่าเราสามารถที่จะยังคงใช้แบบ สองจี หรือว่าแบบ Edge แบบเดิมก็ได้เช่นกันค่ะแต่ถ้าหากจะมีการใช้ สามจี ก็จะต้องมีการลงทะเบียนและทำขั้นตอนอย่างที่แต่ละค่ายมือถือเขากำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของค่าบริการค่ะอันนี้เป็นข้อสงสัยมากค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าเป็น สามจี การบริการดีขึ้นแล้วแบบนี้ค่าบริการจะสูงขึ้นหรือเปล่าในส่วนของกสทช.นะคะก็ได้มีการประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าการให้บริการในระบบ สามจี นั้นนะคะจะต้องมีการปรับลดค่าบริการลงสำหรับผู้ที่ใช้โอเปอเรเตอร์เดิมนั่นหมายความว่าถ้าหากคุณผู้ชมใช้ค่ายใดเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังคงใช้ค่ายนั้นต่อไปแต่เปลี่ยนจากระบบ สองจี มาเป็น สามจี ผู้ให้บริการรายนั้นๆจะต้องลดค่าบริการในแพ็กเกจลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยใช้อยู่ค่าย A แล้วจะเปลี่ยนไปใช้ค่าย B นะคะที่เป็น สามจี อันนี้จะไม่เข้าข่ายค่ะก็ขึ้นอยู่กับการให้บริการของแต่ละค่ายมือถือซึ่งแต่ละค่ายเองนะคะก็พยายามที่จะออกเป็นโปรโมชั่นหรือแคมเปญต่างๆมาว่าการลดค่าบริการนั้นนะคะจะทำมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่กสทช.กำหนดซึ่งกสทช.เองค่ะก็จะส่งเจ้าหน้าที่ในการที่จะไปดูแลแล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะว่าการให้บริการนั้นก็จะต้องมีราคาตามที่กำหนดเอาไว้นะคะนั่นคือผู้ประกอบการต้องลดค่าบริการลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเปิดให้บริการและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญค่ะเวลานี้สถานีต่างๆที่มีการติดตั้งนั้นก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ดีต้องให้บริการครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายในสิบสี่ในสี่ปีค่ะแล้วก็รับรองอัตราความเร็วในการรับส่งข้อมูลไม่น้อยกว่าอัตราที่กำหนดก็คือ สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลบิตต่อวินาทีด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับรายละเอียดเพิ่มเติมที่กสทช.จะมาควบคุมแล้วก็ดูแลผู้บริโภคนะคะ กับพันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกสทช.และประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทค.ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านพันเอกเศรษฐพงษ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการเปิดให้บริการนะคะ วันนี้เริ่มที่จะมีออเปอเรเตอร์รายแรกนะคะ ให้บริการแบบ สามจี แล้วค่ะ กสทช.พบว่าการให้บริการนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น หรือว่ายังมีข้อติดขัดอะไรในช่วงการเริ่มต้นด้วยไหมคะ
ครับในช่วงนี้ก็เป็นการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณโดยทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังยังยังไม่มีอะไร ที่บ่งบอกว่าจะเป็นปัญหานะครับ แต่เราพยายามที่จะตรวจสอบในเรื่องของการออกโปรโมชั่นที่เป็นไปตามเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตหรือไม่ ที่บอกว่าต้องลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในในในสองลักษณะ ก็คือการใช้โปรโมชั่นเดิมที่มีอยู่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับอีกอันนึงโดยใช้ค่าเฉลี่ยในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เราออกใบอนุญาตไปเป็นฐานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ตรวจสอบดูตอนนี้สัญญาณใน ที่ให้บริการในตัวเมืองใหญ่ๆ อย่างยกตัวอย่างนี้ในกรุงเทพวันนี้เราได้ตรวจสอบก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะนะคะ การติดตั้งของสถานีนี่นะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใดก็ตามค่ะ อันนี้จะครอบคลุมทั่วทั้งประเทศในห้วงระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ครับในใบอนุญาตเราได้มีเงื่อนไขชัดเจนครับว่าจะต้องครอบคลุมประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมด ภายในเวลา สอง ปีนะครับ
อืม
ก็ก็คาดว่าน่าจะทำได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าการติดตั้งอุปกรณ์โทรคมนาคมในปัจจุบันนี้ค่อนข้างทำได้ง่ายและรวดเร็วครับ ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ให้อยู่ภายในเวลา สี่ ปีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะต้องติดตามต่อไปว่า
ค่ะ
โอเปอเรเตอร์เนี่ยทำตามเงื่อนไขหรือไม่ แต่ก็คาดว่าคงจะทำได้ครับ เนื่องจากเป็นเรื่องปกติที่ที่ทางเทคโนโลยีเองนี่ก็ ก็สามารถสนับสนุนทำให้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อย่างถ้าผู้ใช้บริการค่ะ บอกว่าไม่อยากจะเปลี่ยนไปใช้ สามจี จะยังคงใช้ สองจี ต่อไปเนี่ยนะคะ จะได้รับการดูแลแล้วก็คุ้มครองจากกสทช.ยังไงด้วยไหมคะ
แน่นอนครับใบอนุญาตที่ออกไปในในคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ หรือ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ที่รู้จักกันอันนี้เนี่ยเป็นใบอนุญาตที่ออกโดยพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเป็นใบอนุญาตใบแรกจากการประมูล แต่เรายังมีการให้บริการอยู่บนสัญญาสัมปทานของบริษัท แคท กับบริษัท ที โอ ที ซึ่ง บริการพวกนั้นเนี่ยที่ยังไม่หมดสัญญาสัมปทานทางกสทช.ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบคุณภาพและก็ยังต้องให้บริการประชาชนต่อไปครับ จนหมดสัญญาสัมปทานครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรายังดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่บนโครงข่ายเดิม และคาดว่าน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับเนื่องจากว่าก็จะมีการเฉลี่ยผ่องถ่ายไปในระบบใหม่มากขึ้นทำให้การจราจรที่ติดขัดนั้น ดีขึ้นลดลงการจราจรเนี่ยเมื่อลดลงแล้วการโทรโทรเข้าออกเนี่ยจะง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากว่าในปัจจุบันปัญหาคือผู้ใช้บริการในเมืองใหญ่ๆเนี่ยครับใช้สมาร์ทโฟนมากใช้การสื่อสารข้อมูลมากจึงทำให้คุณภาพการให้บริการค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกับทั่วทุกประเทศทั่วโลกนะครับที่มีปัญหาเรื่องสมาร์ทโฟนเข้ามาใช้มากในในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะท่านมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่ต้องการจะเปลี่ยนมาใช้นะคะ สามจี บนย่านความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์คะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับที่กสทช.ค่อนข้างเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้ในคลื่นความถี่ใหม่นี้นะครับเนื่องจากเป็นการเริ่มให้บริการก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตรวจสอบว่าที่เราทำงานอยู่ที่บ้านของเรานั้นหรือในสถานที่ที่เราเดินทางไปเป็นปกติปัจจุบันในทุกๆวันนี้มีสัญญาณครอบคลุมถึงแล้วหรือยังเนื่องจากเพิ่งเปิดบริการนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตรวจสอบก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับในโอเปอเรเตอร์ที่เปิดรายแรกมานี่ได้ทราบว่าในหัวเมืองใหญ่ๆเกือบทุกทุกจังหวัดนั้นในประมาณยี่สิบกว่าจังหวัดเท่าที่ทราบมาในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็ครอบคลุมนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่อยู่ในเมืองเล็กอยู่นั้นคงจะต้องตรวจสอบนะครับว่ามีสัญญาณการให้บริการหรือไม่ถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งใช้นะครับก็คงรออีกไม่นานคงจะได้ใช้ทั่วถึงกันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านพันเอกเศรษฐพงศ์คะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดี
เวลานี้นะคะ